ผักงามงาม ผักหอมด่วนบ่ ใบแจ๊ะใบหว่าเนาะ ยำปลากระป๋องแล้วแล้วนะเจ้า ยำเมืองๆ เลยนะเจ้า ใส่หอมบั่ว หอมเตียม พริก แล้วก็ใบหอมด่วนนะเจ้า บีบมะนาวใส่ ผงชูรสใส่ เป๋นอันเรียบร้อยเจ้า นี่ไข่ต้มแอมแก่นนึ่งนะเจ้า วันนี้นะ ปี้ปูไข่ก็มีผักด้วยนะเจ้า งามๆ หันก่อ ผักหอมด่วนนะเจ้า หรือว่าเปปเปอร์มินต์นะเจ้า ภาษากลางเปิ้นฮ้องผักหยังนะ ปี้ปูไข่บ่ฮู้จักจื้อเปิ้นนะเจ้า กั๋วฮ้องบ่ถูก <laughs> แล้วก็จะมีหอมบั่วหอมเตียมมากับตวยนะเจ้า มักเจ้า ลำดี อันนี้เป๋นน้ำพริกต๋าแดงนะเจ้า มากับป๋าห้านะเจ้า ป๋าห้าชิ้นใหญ่ๆ นะเจ้า เป๋นป๋ามงเจ้านี่นะ แม่ย่าเจ้าเยียะมาหื้อเจ้าเนี่ย ลำขนาดเลยเนี่ย ก็เลยเอากิ๋นบ่เสี้ยงเจ้า ปี้ปูไข่ก็เลยมาอุ่นนะเจ้า ใส่ไมโครเวฟต่อเลยนะเจ้า กิ๋นเจ้า อร่อยคือเก่าเจ้า มา มากิ๋นข้าวตวยกั๋นมา เนี่ย กิ๋นง่ายๆ เลยเจ้า แต่บอกเลยนะ ว่าอร่อยเลิศเลยนี่ ลำดี ปี้ปูไข่ชอบนะเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า กิ๋นข้าวตอนแล้วหรือยัง ปี้น่ะยังบ่ได้กิ๋นเตื้อเลยนะเจ้า นี่ วันนี้ก็จะกิ๋นกับข้าวนะเจ้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเจ้า ปี้ปูไข่หุงกับข้าวขาวเนี่ยเจ้า นี่ กิ๋นตวยกั๋นเลย ลำดี เนาะ ลำ ผักงามงาม ผักหอมด่วนบ่ ใบแจ๊ะใบหว่าเนาะ หอม พริกต๋าแดงนะเจ้า กับห่าหมกเจ้า เนาะ อันนี้ ไข่ต้มเจ้า กิ๋นจะอี้เลยเจ้า ลำ เนาะ ไข่ต้ม ปลาทูกับแม่ย่ามาหื้อนะเจ้า เลี้ยงคนเดียวนะเจ้า ตี้บ้านสวน อร่อยเจ้า ไข่สดเจ้า ไข่ไก่อารมณ์ดี เปิ้นจะบ่คาวเลยนะ เวลาเฮาเอามาทำไข่ลวก หรือว่ามาทำตี๋บะแลง ทำเค้กนี่นะ เหมาะขนาดเจ้า ลำ หอมบัว หอมแดง ผักน้ำจังนั้นว่ะ น้องจังนั้นว่ะ กิ๋นกับซุปมะเขือแล้วลำนี้ ตำมะเขือเนี่ย เนาะ ลำ ซอยๆ จะไข่สุดเลยเจ้า เนี่ย กิ๋นแก้ลำลำ คบใส่แบบสมุนไพรนะเจ้า คบใส่หั้นหน้อย คบใส่นี่หน้อย มันลำลำเจ้า หอมเลย ผักน้ำจังนั้นบ่ มา ลำ แม่ย่านะเจ้านะฮะ หมกป๋าห่ากับน้ำพริกต๋าแดงมาหื้อนะเจ้า แม่มาแอ่วนะเจ้า วันนั้นนะมาแอ่วหา ลำ เก็บไว้เจ้า กิ๋นบ่หมดก็เก็บไว้ อุ่น เนาะ ลำ เนาะ เนาะ หอมบัวหอมแดง เนาะ จมูกโล่งขนาดเลยเจ้า ถ้าเป๋นหวัดนี่นะ อาการจะดีขึ้นมากๆ เจ้า สมุนไพรทั้งนั้นเลยเจ้า เอา น้ำก็น้ำว่ะ บ่เยอะเลยนะ สบาย ในเมืองมีตี้ปลูก อันตี้เนาะ จะปลูกสะป๊า ปี้เป๋นคนชอบปลูกเจ้า อย่างน้อยก่อน รอเกษียณเต็มตั๋วก่อนนะเจ้า กลับไปอยู่บ้านบ่ได้นี่ จะปลูกหื้อเต็มตี้เลยเจ้า ปลูกทุกอย่างตี้อยากจะปลูก กิ๋นทุกอย่างตี้ปลูก ปลูกทุกอย่างตี้กิ๋นนะเจ้า จะเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปู เลี้ยงป๋าไปเจ้า ม่วนดี เฒ่าแล้วเจ้า อยากใจ๊ชีวิตหื้อสบายใจ๋ มีความสุข ความสุขของปี้ก็คือ ความง่ายเจ้า ความเรียบง่าย นั่นคือความสุข อันอย่างตี้ยากนี่บ่ทุกข์ละ ถ้าเริ่มอายุเยอะมาแล้วนะ กิ๋นยาก อยู่ยาก ไปยาก ยากลูก ยากผัว ยากเจ้าของ ยากตั๋วเก่า บ่มีความสุขละเจ้านะ มาจะมาก่อนครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะเจ้า ยำปลากระป๋อง ลำในเจ้า ลองผ่อนะเจ้า แล้วจะติดใจ๋